วันนี้มาคุยถึงเรื่องผู้รักษาประตูกันหน่อยครับ ว่าสถานการณ์ของผู้รักษาประตูทีมเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เอ้ามือหนึ่งที่อลิซงเบเกอร์กันก่อนเลย ตอนนี้หลังจากผ่านการสแกนแล้วก็ผ่านมาแล้วสัปดาห์กว่าๆนะครับ อาการของเขาก็กำลังจะเข้าสู่การ การรักษาระยะสุดท้ายแล้วก็เตรียมที่จะรอให้มีการกายภาพนะพักฟื้น เหลืออีกประมาณเดือนเศษๆอลิซงเบเกอร์ก็จะกลับมาลงเล่นได้แล้วครับ แต่ทว่าในเรื่องสัญญาของเขานี่เหลือเพียงหนึ่งปีกว่าเท่านั้นเองครับ กับสถานการณ์ของอลิซงเบเกอร์ที่เป็นมือหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทีมของพวกเราเนี่ยตามหามาโดยตลอด ต้องการมาโดยตลอด อยากได้ผู้รักษาประตูสไตล์นี้ อยากได้ผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้แบบนี้ กับหนึ่งปีกว่าๆหนึ่งปีเศษๆที่สัญญาของอลิซงเบเกอร์เหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าเจ้าตัวจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในโลกออนไลน์เขาพูดคุยกันนะครับ แต่ผมว่าต้องให้มันเหลือสักหกเดือนนะค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสัญญาอลิซงเบเกอร์ แน่นอนว่าอย่างน้อยเขาจะอยู่กับเราจนจบฤดูกาลนี้ ผมเชื่อนะครับว่าแม้กระทั่งจนถึงฤดูกาลหน้าเนี่ย ตอนที่มามารัชวิลลี่มา อลิซงเบเกอร์ก็จะยังอยู่ต่อไปนะ มาต่อกันที่เควินเคเลเฮอร์ แน่นอนว่าพูดไปหลายต่อหลายครั้ง ย้ำไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบว่าเคเลเฮอร์อยากย้ายทีมอยากหาโอกาสในการลงเล่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะได้รับโอกาสหลังจากนี้นะครับ เนี่ยวันเสาร์ที่ถึงนี้เนี่ยเจอกับเชลซี เอ้ยเสาร์หรืออาทิตย์วะ เจอกับเชลซีเนี่ยเป็นต้นไปเจ็ดเกมเป็นอย่างน้อยนะ ที่เคเลเฮอร์จะได้โอกาสยึดมือหนึ่งยาวๆในระหว่างที่อลิซงเบเกอร์รักษาตัวอยู่ แล้วก็หวังว่าในช่วงนี้เนี่ยเคเลเฮอร์จะทำผลงานให้ดีนะโชว์ฟอร์มให้ยอดเยี่ยมให้สมกับที่ได้รับโอกาสในจังหวะที่รุ่นพี่อย่างเคเลเฮอร์เข้ารับการรักษาตัวนะ ก็เอาเป็นว่าฝากด้วยนะเคเลเฮอร์ นายจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมให้ได้เลย <laughs> อ้าวข้ามไปครับ มาสู่ผู้รักษาประตูมือสามอย่างดาวรุ่งนะ คนที่เพิ่งสร้างชื่อกระชอนขึ้นมานะครับ หลังจากได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดแรกนะ คือวิเทสลาฟยารอสผู้รักษาประตูมือสามรายนี้เนี่ย สัญญาของเขาน่าตกใจมากครับ ก็รับสัญญาอาชีพกับลิเวอร์พูลมาก็นานหลายหลายปีแล้ว แต่พอมาขึ้นชุดใหญ่กับลิเวอร์พูลเนี่ย เอ๊ะ มันจะหมดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละครับ ไม่ถึงปีด้วยซ้ำมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็หมายความว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ ในระหว่างนี้เนี่ย เขาคือหนึ่งในลิสต์ที่ทีมงานจะพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า ยารอสให้ยังไงล่ะครับ เมื่อมีโอกาสก็ทำผลงานตัวเองเต็มที่ เมื่อได้รับโอกาสก็แสดงศักยภาพ อย่างที่บอกไปครับ สองคนนี้เหมือนกัน สถานการณ์เดียวกัน คือเคเลเฮอร์กับยารอสเนี่ย คือคุณทั้งคู่ต้องสร้างผลงานโชว์ฟอร์ม ทำทุกอย่างแสดงศักยภาพของตัวเองที่มีออกมาให้ได้มากที่สุด ในช่วงเวลาที่อ่ามันได้รับโอกาสในการลงสนามในการลงเล่น ในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ทั้งคู่เลยก็เอากำลังใจช่วยครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ ก็ปิดท้ายกันที่นักเตะที่กล่าวถึงในช่วงต้นอย่างจอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ นายด่านผู้นี้เนี่ยก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดที่เป็นอดีตต้นสังกัดที่ลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวไปสู่อดีตต้นสังกัด มามาดัชวิลลี่ก็ช่วงนี้เนี่ยได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม แล้วก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมาสองครั้งแล้วนะ ในในฤดูกาลนี้ที่ เอ้ยมันเปิดฤดูกาลมานานแค่ไหนแล้ววะ เออครั้งเดียวสิ เพราะมันเปิดฤดูกาลมาหนึ่งเดือนกับอีก อีกวีคสองวีคนะ ก็หมายความว่าถ้าครบครบวีคที่ถึงนี้ก็จะครบสองเดือนเป็นแปดนัดนะ บางลีกก็เตะไปเก้านัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆครับสำหรับจอร์จี้มาบาดัชวิลลี่ หากลงเล่นให้ลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยโอ้ไม่อยากคิดเลยฤดูกาลหน้านะ หากต่อสัญญากับยารอสไม่ได้ หากมีการขายเคเลเฮอร์จริงๆ หรือแม้กระทั่งขายอลิซงเบเกอร์เพื่อทำเงินเนี่ย มันจะเหลือใครครับ แน่ๆแหละ มี ยาเอ่อแน่ๆเลยมีมาบาดัชวิลลี่คนหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ทีมงานซื้อขายก็ต้องไปหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้เพื่อมาเสริมทีม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับ แนวรับของทีมนะจะได้ไว้ใจได้เหมือนกับที่ เราไว้ใจดึงอลิซงเบเกอร์มาจากโรม่า เมื่อหลายปีที่ผ่านมา เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของผู้รักษาประตูก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ